สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ทัพพันนะคะวันนี้ ได้มาร่วมโต๊ะกิน
ตาหลานจะมาเลือกตั้งเหรอวันนี้ อืมเพิ่นรอหลานเพิ่นดีใจจะได้เห็นหลาน
<laughs>
ตาดีใจจะได้เห็นหลาน
เพราะว่าใกล้แล้วเนาะตอนนี้ก็
สิบแปดปีแล้วเนาะ
บ่ายสอง
เนาะนั่นไงมาแล้วพูดถึงมาปุ๊บเลยโอ้โห
มาแล้ว พูดถึงก็มาเลยเนาะ
ปุ๊บมาปั๊บ พูดตายากมีบุญ
<laughs>
อะไรหยอกหยอกนะคะพูดหยอก ให้ตากินข้าวก่อนโอ้หลานจะมาแล้ว
มาแล้วล่ะ คงจะมาแล้วล่ะ ถึงละ
แล้ว
ตาก็มากินเราก็มาร่วมโต๊ะกับตาเนาะวันนี้
ตากินข้าวแล้วยังไปด้วย ใช่พวงมีใครมาอ่ะของลุงเหรอของลุงปักไปดูนะคะของลุงก็มา
โอ้ ว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูกันนะคะ คนเราเข้ามาแล้วนะคะ
มองมีแขกอยู่เนาะ เออ เบิ่งก่อนเด้อ
ใส่น้ำตาล
มันไม่มีความเบิดก็เฮาก็เอาอย่างเอาอันกระตุกมาเสมาสื่อ
ห่อ จะ จะห่อให้ใหญ่ๆเนาะ
มันไม่มีเบิดก็ เฮาก็เอาอย่าง
การห่อเราก็จะเอามาผ้าฝ้ายนะคะเนาะฝ้ายก็จะมาพันกัน นี่คือการห่อสักนิจา
โอ้ห่อใหญ่แต่เดี๋ยวนี้
แล้วก็เอาฝ้ายมาเนาะ
ของอันนั้นนะ
ฝ้ายมาคล้อง
เบิ่งของเฮาเราได้เนาะชมเนาะอันนั้นเนาะลุง ไม่ได้เอาซองเฮาสิบ่
<laughs>
เอากระตุกมาสิ
นะคะ เดี๋ยวก็จะตกแต่งนะคะใส่ประดับประดาใส่ดอกไม้
เอาไหม
มันมันเล็กไปใช่ไหมถาด แอน มันน้อยหมด ฮะ พอเหลือก่อนนะ เนี่ย
จะตั้ง
เรามันตั้ง เรามาตั้ง แต่ว่าโต๊ะอันนี้นะนี่ ค่อยไม่มีค่อยไม่ได้ไม่ไม่ได้ซื้อโต๊ะมาใหม่อ่ะ
โต๊ะอาหารนั้นห้าสี่ขา
โต๊ะสีขาว ตัวสีขาตั้งข้างหลังไปแล้ว
ตั้งแล้ว
หรือว่าสลับบ่ สลับเอาตัวนั้นเข้ามา เอาตัวนี้เข้าไป เพราะมันจะได้มองเห็น
ได้ผลิตตั้งๆบน
เออแล้วแล้วบอกเออเออเออ เราจะคุยเจ้า
อันนี้มาแต่ซิลเบส
จะคุยเจ้าของ
ของเพื่อนเลย ของเขามุกเหมือนเขามาให้
แต่อันนั้นเราต้องใช้ เรามีเยอะเห็น
เห็นโต๊ะโต๊ะมันนะ
ตรงนั้นนะโอเคแล้ว แต่โต๊ะเนี้ยมันเก่าแล้ว
เราไม่มีโต๊ะ
เลื่อนได้ไป
มาเบนเอารูปยายมา รูปนี้ก็คืองามกว่า
เพิ่นมากรูปนี้
ยายมากเสื้อสีขาวของยาย
ข้างหน้าก็เอาเอาพานนี่แหละวาง
นี่เห็นไหมน้องบ้างต้องไหม
ตัวตัวเนี้ยก็ออกมา
มันมันละงามเลย มันละบังโต๊ะ บังโต๊ะตัวนั้นนะที่มันบังโต๊ะตัวนี้
เอ่อ
การก็ยกยกโต๊ะอันนี้ออกออกไปก็ได้แล้วก็เอาเอาผ้าเอาอันนั้นกระถางนะซื้อตั้ง
แม่นเราได้อันจ้า ก้อนอิฐก็ได้
ก็จะมาจัดตกแต่งนะคะ ดอกไม้ให้สวยงาม
แล้วเดี๋ยวไปหาห้อง
ยับออกมาพี่
นะคะ
เออยับออกมา
ลูกหลานนะคะลูกหลานก็จัดตกแต่งให้สวยงาม
มันยังกว้าง
น้อง
ระวังเขาไฟแล้วยังไม่หันไม่นี่หนูเบิ่งเรื่องนี้ มันก็จะใส่ได้แค่สองอันป่ะ
ไปบอกเลยเอาวาง
เอาเอาคันห้าไปตั้งจากเก็บไป
ไม่ใช่เรียนข้างนอกนะ
คุณแม่คุณแม่เก็บคันห้าไปหน่อย
ฮะ
คันห้า เขาแปะเก็บไปกินเลยแล้วอันนั้นบอก
เออนี่นี่
ขันห้าบอกไม่เป็นไรอย่าวางนี่เลยค่ะ
ไม่ วาง
วาง
กับ
แปะอันนั้นได้
มันต้องวางกับเยอะ
เอาเอาตัวนี้ออก
ไม่ต้องเอาไปว่าง
แต่มองนี้เอาไว้ตัวนี้
นี่ของพระนี่
ไม่ไม่ได้สองอัน
ยกมาทหารสามอันคุณได้ เอาไป
ยกมาแต่คุณสามอัน
ไม่ทางนี้เหรอ
เอามาเมื่อเราบะ
ของพระอันนึง
ของพระนี่มันได้ไหน
บ้านเศรษฐีเราก็จะอยู่ข้างนอกนะคะแล้วกลางคืนเราก็จะมายก
พระถามหาแล้วเฮอแต่งให้เด้อขันหาเด้อ
หาที่วางเห็นไหม
เอามาเชื่อเห็นใช่ไหมนั้น เห็นไม่ได้ เอาเปลี่ยนรูปเอา อันนี้ก็จะออกไปเชื่อจะคุณแล้วนี่อันนี้นะห่อซ้ำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนั่น
จะไปเชื่อคุณเด้อ
ก็ติ่งยังมาไปเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อไวเซอร์นั้นมา
ถ่ายไหม
สวย
เอาหมอนเอาก็มันมันขามันขวางเดิมก็ไม่รู้มันสูง
เกี่ยวกับหน้าตา
เอามา
เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเนาะเนี้ย
เดี๋ยวตั้งตั้งไว้กับไข่
สักครู่นะ
ยานเข้านะยานดอกไม้มาจะดีนะ
เออขายก็สองร้อยเป็นยังไง
นั่งลงไป สวยไหม โอเค
ตู้จะหมดแล้ว
อันนี้ต้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ